ร้านยายสีบ่ครับเนี่ย
ครับแม่นอยู่ครับ
อันพี่ ผมได้ยายสีสูตร สูตรหนึ่งนะครับสีเขียวนะ
สูตรหนึ่งใช้ในสวนบ่ครับ
นาข้าว
อ๋อใช้ในนาข้าวบ่ในนาข้าวมันเป็นสูตรสองนะ
ปั่นปั่นแห้งนะครับผมผมใต้ปีกายเนี่ยผมปั่นแห้งแล้วผมเราเลยสีคุ้มที่หัวหญ้าที่มันคู่นะครับ ที่ผมเคยใช้อะนะ
อ๋อ
ครับมันมันก็คือว่าโอเคอยู่ครับ
สูตรหนึ่งหรือสูตรสองอัน
สูตรหนึ่งครับ
ห้าร้อยแปดสิบมันบ่ใช่ครับ
สูตรหนึ่งที่ปั่น ครับพี่ คือตอนนี้ผมจะได้รูตัวสีเขียวนะ
ครับผม
เพราะว่าซึ่งผมใช้ปีกายนี่ก็ลายเพราะว่าผมไปจ้าง
เอาเอาจากชุดครับ
หนึ่งโหลสิบสองก่อน
เอาสิบสองมันบ่
ครับสิบสองเลยเพราะว่า ผมใช้อยู่แล้วนะครับ
ครับผม
สิบสอง เก็บปลายทางเนาะ
ครับ แต่ผมส่งเก็บปลายทางบ่ เก็บปลายทางมันจะเป็น ถ้าเก็บปลายทาง มันจะเป็นหกพันสามนะครับ
ปลายทางของท่าท่าเดี๋ยว
ถ้าโอนถ้าโอนนะหกพันหกพันถ้วนครับ
ถ้าโอน โอ้ครับ ทำชั่วโมงใช่ประจำนะพี่
ครับผม
นะครับอยู่ว่าสูตรสองแล้วก็ครับแต่ว่าส่วนมากก็เจ้าอยากเรียนสูตรสูตรแรกก่อนทีนี้ก็เจ้า
โอเค สูตรเด็กเนาะครับผมก็คือเขาไปฉีด
ครับเพราะว่าผมผมใส่แล้วก็คือว่าเขาท่าครับ
ฉีดฆ่าหญ้าซะก่อนบ่
เนี่ยคุ้มมานะคือกระเจ้าไปปั่นเข่านี่นะครับแถวนี้กระเจ้าปั่นแห่งเนาะ
เออ
หญ้าพวกขืนเอาสูตรหนึ่งน็อกมันอีกนะในความหมายนะครับ
โอ้มันหญ้ามันกำลังขึ้นน้อยๆอยู่แม่นบ่
มันมันไม่ได้ขึ้นครับ ก็คือปั่นคือเจ้าวานเขาแล้วรถไปปั่นนะครับหญ้ามันจะพูกับหากหญ้านะครับ
เอาบ่ อืม อ่า
หน้าแห้งมันบ่
ครับ
หากบนเน็กคือสีดบ่อยมัน บ่อยมันขึ้นให้มันขึ้นซ่าในความหมาย
โอ้
ผมใส่สูตรนี้ลองเบิ่งมันก็เข้าได้อยู่เนี่ยพี่
โอ้ยของผมแต่รู้จักเล่นว่ามันใส่แบบนี้ได้
ถ้าจะเอาจักบ่ซึ่งผมลองผิดแป้งเบิ่งแล้วก็ลูกค้า
โอ้
ผมมันรับจ้างหวานนะลูกค้าก็เลย ให้ให้ใส่สูตรนี้ผมก็ลองใส่ผมลองเบิ่ง
มันก็เลยเป็นลักษณะของการคุมไปเลยเนาะเพราะว่า
คุ้มก็คือน็อกมันไว้ที่
แบบ อืม
เขามาตากหญ้าอยู่แต่ว่าให้มันเกิดซ่ามันก็ได้อยู่นะครับเดือนสองเดือนมาได้
โอ
ยาม้ เข่าขึ้นมาเข่ามันจะขึ้นก่อนหญ้าครับ
ครับ
ยามฝนเทลงมา
หมายความว่าเฮาเฮาหว่านข้าวแล้วแล้วเฮาก็ไถกลบเลยแม่นบ่
เนี่ย ก็คือเขาไถมันบอกครับไถไถตาไถหุดไว้เขาหว่านเขาปุ๊บหลดหลดไปปั่นมันบอกปั่นปุ๊บเกียร์เกียร์ปั่นงาเสียไปแล้ว
อา อา อา
สีดน้ำก้นมานี่ครับ
โอ้ฉีดน้ำก้นเลยติ
ตัวสูตรเดียวนี้แม่น
โอ้
สีดน้ำข้นเลยบัดนี้ เวลาฝนมาโห้ยเนาะข่าวมันขึ้นหญ้าที่ขึ้นจ้าครับมันสิแค่ที่ผมเห็ดไหมผมลองเห็ด
โอ้ โอ้ มันแสดงว่ามันเทิงคุมได้พร้อมตัวนี้เนาะโอ้ผมสิได้
แม่นครับภูมินี่คือผม
ผมสิได้แนะแนะนำลูกค้าก่อนซั้นนะ
ลองในน้ำเบิ่งครับผมมันนี่ก็ลองลองใช้ลองเบิ่งทีแรกครับทีแรก
ก็ บ่มีไอ้ฉีดแบบไอ้ดินก็ไถใหม่ๆเนี่ยว่าติ
แม่นครับก็คือวานข่าวปั่นปุ๊บนี่สีเลยครับสีน้ำข้นไปเลย
โอ้ ฉีดน้ำก้นไปเลย
สี หญ้าที่จังครับเอิ้นผมประมาณนั้นเนี่ยมันจังมันมันถือน้ำยาเคลือบไปเนาะพวกรากหญ้าใหญ่ๆนะ
อืม ครับ เออ
หญ้าไว้ดินหญ้าอย่างที่มันกุกใหญ่ๆนะครับมันจะเกิดก่อนลวด
อืมบัดนี้
ถือน้ำเกิดลวดหญ้าพวกนะ
สังเกตเบิ่งข้าวนี่ขึ้นมาบ่มีหญ้าเลยเหรอแทบบ่มีหญ้าพุ่นล่ะติ
เข้ามันขึ้นใช่คือแล้วหญ้ามันสิเกิดปลั๊กแป๊กอ่าน้ำเบิดตึ๊บ
อ๋อครับ
หายแล้วไป
มาเปรียบเทียบใส่กันกับอันที่บ่ฉีดนี่หญ้าขึ้นปึ๊บเลยติ
<laughs> เอาได้ครับ แม่นครับแม่น
โอ้ครับผม